สวัสดีครับตามนัดหมายของเรา จริงๆเนี่ยของออกเนี่ยครับ CD 36 นุบาตมะกับ CD 37
เกตเนเจอร์มา
Great Nature สายลายบอล
อันนี้นวดธรรมะสายบงการ
มงโกลอนมงกราเนี่ย
นี่เกตเนเจอร์สายบิ๊กเบลลี่
สายบิ๊กเบลเล่
แพนด้าน่ารัก
เดี๋ยวเราจะมารีวิวตัวนี้ก่อนเดี๋ยว แล้วเราก็จะอีกสักชั่วโมงเราจะอัดคลิปต่อไปนะเป็น
ครับผม
CD 37 แต่ก่อนอื่นเนี่ยพี่มาแจ้งข่าวสารก่อนอย่างย้ำก็ก่อนที่เราอัพบัดดี้ KDX 20 กับ 21 22 เราบอกไปแล้วว่า TT on Tuesday EP ที่ผ่านมาเนี่ย53 54 53 ที่บอกว่าของออกต่อกัน3พุธผิดนะครับ
ครับผม ครับ
คือ พุธที่ผ่านมาพุธที่30 ก็ออก Neo Series 4 กล่อง59 4 กล่อง
อ่า
ต่อไปพุธที่ 7 เดือนกรกฎาก็จะออก
แร็กนาล็อก
แวนการ์ดนะครับภาค V
เป็น TD 0102
TD 0102 แคนแล็กน็อกเคยเล่นเกมไหม
แร็กนาล็อก
ตึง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 นี่คือดนตรีอยู่ในโมล็อก
<laughs>
แต่ตอนนี้เขาย้ายตลาดอยู่ในพอนแล้วใช่ป่ะ
ใครรู้จักหมอล็อกกดไลค์ <laughs> ใช่
เฮ้ยเดี๋ยวเขาไปเล่นเกมมือถือแล้วเนี่ยเดี๋ยวนี้
เออเห็นมีเกมใหม่ลงมือถือด้วยว่ากันไป
หลังจากพุธที่ 7 กรกฎาละ
เราจะกระโดดไปเลยครับ
กระโดดไปสิ้นเดือนแล้วไปปลายเดือนเลย
โอ้โห
พุธที่ 28 กรกฎาคม มันจะมีบัดดี้ไฟซองตัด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 ซองละ
ให้ขาดเลยชอบชอบชอบ
40 บล็อกละ 800 กล่องหนึ่งมี 20 ซองนะครับออกพร้อมกล่องใส่การ์ดจะแวนการ์ดหรือโคนันก็ได้ขนาดเดียวกันเนี่ยเป็นลายจอมโจรคิดกับไหบระ
ครับ โอ้โหขวัญใจ
แหมคนชอบเยอะเลยเนี่ย
ขวัญใจเลยอ่ะ
เอาละเรามารีวิวตรงนี้ดีกว่า เอาละครับตกลงนี่ CD36 นุบาธรรมะไปกันเลยมา
อ่า
เหมือนเดิมนะครับที่พี่วางลูกเต่าไว้ คือ
ก็ที่
น่าสนใจ
น่าสนใจใช้คำว่าน่าสนใจ
การน่าสนใจอันนี้2ใบ2ใบพี่จะหน้าลูกเต่าเห็นไหม เห็นไหมเนี่ย2นี่สีนี่คือจำนวนใบที่ให้มาในกล่องนะครับ
ครับ
ย้ำนะครับกล่องเดียวเล่นได้เลย
เดี๋ยว ผิด
เฮ้ย
นั่น
ไอบอลไอบอล
นี่ให้สี่ตัวนี้ให้สี่ตัวนี้ให้สี่
ไอบอลไอบอลเป็นคนวางลูกเต๋าไม่เกี่ยวกับพี่มาดูตัวแรกเลย2ใบ บอลอ่านให้ฟังดิ
บอกก่อนว่า อันนี้นุบาธรรมะนี่เป็นประสบการณ์การโดนคนอื่นใส่มานะครับ
เอาเองโดนตบมาใช่ไหมบอล
อ่ะ โดนตบมาอ่ะ
มึงก็โดนทุกเว็บอะมึงโดนทุกแคนไอบอล
ตัวนี้ skill บอกว่า Active นะครับ G Break 2 Soul Blast 2 เลือกหงายการ์ดที่คว่ำอยู่บน G Zone 1 ใบ ทิ้งการ์ดบนมือ 1 ใบ stand vanguard ทั้งหมดของคู่แข่ง และบงการ unit เหล่านั้น และทำการโจมตีในการต่อสู้นั้น vanguard เหล่านั้นจะโจมตี rear guard ทั้งหมดของคู่แข่ง
เฮ้ยใช้ได้เว้ย
เอาไว้
อันนี้ภาคไว้เล่นพรีเมียม
ไว้พรีเมียมได้
เพราะไม่ใช่ภาควีรู้ๆอยู่
ไว้แบบล้างสนามฝั่งตรงข้าม ที่แบบหมันไส้แล้ว
พอจบแล้ว ก็กลับมาเหมือนเดิมเลยเอาลงสนาม
หมายถึงตัวไหนฮะ
โมงการเสร็จ
บงการเสร็จโดนตีเอาแวะบงการแวนและตีเลีย
อ๋อมันตีเลียตีอ๋อตีทั้งสนาม
แล้วเราได้เช็คด้วย
ยุบบอร์ดยุบอ๋อเราเช็คเราด้วยใช่ป่ะ
ใช่เช็คกับกองเรา
โอ้โหเอาแวนมันตีแต่เช็คกองเรา
ใช่
อ้าวล้างบอร์ด and the die check นี่2ใบ
เฮ้ยตัวเมื่อกี้ลืมอ่านชื่อ
ไม่ต้องอ่านแล้ว
มุคุโระ
ช่างมันเถอะ
<laughs> ตัวนี้นะครับเรียกสั้นๆว่ามูจินหลอดนะครับ
อ่านซะหน่อยแม่อะไรของกูเนี่ยยึกยักเหลือเกินเอาอ่านดัง
นะ ตัวเมื่อกี้ชื่ออะไรนะ
ๆอ่านดังๆ
แวบ
โฟกัสมา
จักรพรรดิ โลกตามารชิรานุยมุคุโระ
บอกแล้วไม่ต้องอ่าน
<laughs>
<laughs> มา
ไหนๆอ่านแล้วมาเลยครับมานินจาเจ้านรกมูจินหลอด
มา คือเมื่อก่อนพี่บอกเฮ้ยอ่านชื่อด้วยอ่านชื่อด้วย เอามา
ไอตัวนี้บอกเลยก่อนลินเนะมานี่แสบเลยตัวนี้ตัวแสบเลยครับ skill บอกว่าactive one per turn นะครับ counter blast หนึ่งเลือกหงายการ์ดที่มีชื่อเหมือนกับ unit นี้ที่คว่ำอยู่บน G zone คุณหนึ่งใบเลือก rear guard คุณหรือคู่แข่งตามจำนวนการ์ดที่หงายอยู่บน G zone คุณจนจบ turn unit เหล่านั้นได้รับพลังบวก 4,000 stand rear guard คู่แข่งทั้งหมดที่ถูกเลือกด้วยความสามารถนี้และบงการ unit เหล่านั้นทำการโจมตี vanguard คู่แข่งทีละใบ คือลุมกระทืบเลยฮะอันนี้ skill กดมา
เอาพูดเป็นภาษาเล่นดิ
ก็คือสมมุติว่าเมื่อกด skill ตัวนี้ใช่ไหม
อ่ะ กดปุ๊บ
สมมุติ G zone เรามีหงายอยู่3ใบ
G zone มีหงาย3ใบ
เราก็จิ้มเลยของเราก็ได้หรือของคู่แข่งก็ได้รวมกัน3ใบ
สมมติจิ้มเขา3ใบปุ๊บแล้วไงต่อ
รวมตี vanguard ฝั่งตรงข้าม
เอาพวกมันนะ
ทีละใบทีละใบ
ทีละใบแล้วถ้าเกิด หลังจากบวกการเสร็จเอาลงหลุมไหม
อันนี้บอกว่า ไม่ได้บอกครับ ก็ยังอยู่ที่เดิม
เขาอยู่ที่เดิมนี่หว่า
มันจะมีตัวที่เชื่อแต่ว่าไม่ใช่ตัวนี้
โอเค เอาไว้ของเราก็ได้เพื่อเอาลุกมาตีใหม่ได้ไหม
เผื่อของเราพลังแรง
อ๋อลุกอีกรอบเหรอหรือว่าไง
มากของเราคือตอนก่อนตีมันเราของ stand อยู่แล้วไง
เฮ้ยไล่สองขึ้นไปไหนวะหรือว่ามันอยู่ตรงนี้วะ
เดี๋ยวนะกระเด็นไปทาง นู้น
อ้าวเหรออันนี้ไม่ใช่ใช่ไหม ต่อไป
ไอตัวนี้ จะบอกว่าโดนมาช้ำบ่อยนะครับตัวนี้
นอนมึงโดนทุกบอลแล้วมึงโดนทุกแคนในบอล
มังกรนินจาหกภพ เกะโฮลากัน skill บอกว่า auto counter blast หนึ่ง soul blast หนึ่งเมื่ออยู่นี้เข้าสู่ช่อง G Guardian คุณสามารถจ่ายค่า cost ถ้าจ่ายเลือก rear guard เกรดหนึ่งของคู่แข่งที่อยู่แถวหลังหนึ่งใบบงการและเคลื่อนย้าย unit นั้นไปยังช่อง Guardian ของคุณ ก็คือลากเกรดลากตัวที่เป็น เกรดหนึ่งที่อยู่แถวหลังอะมากัน แต่ทีนี้เกรดหนึ่งบางตัวเป็นตัวทำ combo ไงฮะ ก็เลย
ก็ไอ้ที่ซ่อนไว้ข้างหลังเนี่ยเอาขึ้นมาซะ
บางทีมันพังเลย ใช่เอาขึ้นมาช่วยกันบางทีก็พังเลยครับ
เห็นไหม ขึ้นมาทุบ น้องๆนะครับพี่ทำรีวิวแบบนี้ ชอบไหม
อ่า
เอาดูให้บางตัวแบบไม่ต้องครบตัวไร้สาระก็ไม่ดูหรือต้องการดูทุกใบให้อ่านทุกใบ
อ่า
แต่ว่าอ่านทุกใบบอกมาพี่ก็ไม่ทำนะเฮ้ยอ้าว เพราะมันกระจอกจริงนะบางใบมัน59 บาทนะครับน้องตามราคาถ้าเป็นของใหม่พี่จะให้ดูทุกใบเลยอะ แต่นี่มันเป็นของเก่าอะ หรือชอบแบบว่าให้ดูใกล้ๆกันแล้วก็เปิดมาดูทีละใบอ่านทีละใบอย่างนี้ไหมหรืออะไรยังไงหรือจะแบบนี้ลองดู อ่ะ
นี่ตัวนี้ก็
โอ้ยนี่หน้ากล่องเลย59 บาทให้ฟอร์มมาตัวนะ
ตัวนี้บอกว่า UGBT 14 เป็นเหมือนกับฐานตัวหลักเลย
นี่14เลยดูตัวเนี้ย
แต่ว่ารหัสมันเป็น C36 ไปแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคุณภาพเท่ากัน
<laughs> โอเคครับมาครับ skill แรกครับ skill วงการ auto vanguard ใน turn คุณเมื่อ unit นี้เข้าสู่ช่อง vanguard หรือเมื่อ G unit ของคุณทำการ stride เลือก rear guard ของ fighter คนนั้นก็ได้1ใบ unit นั้นรับพลังบวก 2,000 จนจบ turn ถ้า unit ที่เลือกเป็น rear guard คู่แข่ง stand และบงการ unit นั้นโจมตี unit อื่นของคู่แข่ง unit อื่นนี่คือเลือก van ก็ได้ คือถ้าเกิดลงช่อง van มา บงการตี stride มาตีใน turn เดียวกันนะยังทำได้อีกทีเพราะว่ามันไม่จำกัดว่าเป็น once per turn ไง
โอ้ยเลกาดเว้ย
มี
นักรบนี่เปลี่ยนชื่อชุดด้วย
ครับ
นักรบใส่ชุดเกราะไหนก็ยังเป็นนักรบนะครับ
ลืมอ่านชื่อมันชื่อ มังกรนินจาพยายมชิรานุยซันคิมี skill อีก skill นึงครับลืมอ่าน skill ล่าง auto vanguard soul blast 1เมื่อเริ่มต้น ride phase ของคุณคุณสามารถจ่ายค่า cost ถ้าจ่ายจั่ว1ใบ fighter ทั้งหมดเลือกการ์ดจากบนมือตัวเอง1ใบ call การ์ดนั้นลงช่อง rear guard คู่แข่งไม่สามารถใช้ความสามารถ auto ของการ์ดที่ถูก call ด้วยความสามารถนี้ได้จนจบ turn ก็คือ เอามือคนละใบลงมาเป็นการตัดมือคู่ต่อสู้ด้วยใบหนึ่งจึ๊กจึ๊ก
เฮ้ยเอาฟอยล์ไว้บนไว้
แสบ ไฟวนแสบอยู่แสบอยู่ตรงนี้
เฮ้ยหล่นไปเลย
ที่นอนแมวด้วย
ตื่นไหมมันตื่นไหม
ไม่ตื่นไม่ตื่น
แมวขี้เซาอ๋อเขาเรียกงูแมวเซาแมวพี่นอนอยู่เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวแพนกล้องไปดูตอนท้ายว่ามันนอนยังไงแมวเซาไหม ลูกเต๋าเราใส่หัวมันยังไม่รู้เรื่องเลย
ครับตัวนี้นะครับ
นี่ให้มา2ใบ
ให้มา2ใบมังกรนินจาอุนไก skill แรก auto rear guard เลือกทิ้งการ์ดบนมือคุณ1ใบใน turn คุณเมื่อ unit นี้ถูกบงการอยู่โจมตีคุณสามารถผู้ผิดเมื่อหยุด unit ที่ถูกบงการอยู่โจมตีคุณสามารถจ่ายค่า cost ถ้าจ่ายจั่ว1ใบจนจบ turn unit นี้จะสูญเสียความสามารถนี้ก็คือสมมุติมีตัวนี้อยู่ในสนาม1ตัวใช่ไหมครับก็คือ เวลาเราบงการ unit ฝั่งคู่แข่งเนี่ยก็สามารถใช้ได้แค่ครั้งเดียว ถ้าเกิดอยู่2ตัวก็ใช้ได้ตัวละครั้ง
ไม่บอก once per turn หรือไง
แต่เขาบอกว่า
unit นี้ไง
unit นี้จะสูญเสียความสามารถนี้คือใช้แล้วก็คือ skill นี้จะหายไปก็คือใช้แล้วก็คือจะใช้ไม่ได้อีก
ในตัวอื่นใช้ได้ไหม
ถ้าเกิดมีสองตัวก็ใช้ได้ตัวละครั้งอ่ะ
มีอีกตัวหนึ่งอ่ะ ก็คือใช้ได้2ตัว
ใช้2ตัว
แค่นั้นแหละ
unit นี้เอ้ยเดี๋ยวมี
โอ้ย
skill ล่างนะครับ skill
เอาขอบใจมากบอล
สำคัญ
พี่ก็ไม่ได้มองพี่ก็ลอง action อย่างเดียวมันอย่างเงี้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออเราก็ทำเงี้ยพี่ก็วางเลย
skill ล่างบอกว่าเมื่อ unit เข้าสู่ช่อง rear guard เลือก rear guard ของคุณไม่เกิน2ใบและเลือก unit ของคุณเลือก unit ของคู่แข่งไม่เกิน1ใบจนจบ turn เพิ่มหรือลดพลังของ unit เหล่านั้นจนกว่าจะเป็น 11,000 skill นี้มันดียังไงมันดีตรงที่ว่าสมมติ เราบงการตอน เรา ตอนเริ่ม turn เราบงการไปแล้วทีนี้คู่แข่งปล่อยแล้วได้เช็คได้บวกพลังไปใช่ไหมฮะ เอาไอ้ตัวนี้มาแก้พลังเป็น 11,000 แล้วตีใหม่ได้
คือพี่บอลเนี่ย59 บาทพี่บอลไม่
เฮ้ยคุ้มว่ะ
พี่บอล spoil สัก200 บาทเลยครับ
เฮ้ยคุ้มว่ะ
นี่อธิบายละเอียดยิบเลยเฮ้ยแต่คุ้มฟังมันพูดแล้วคุ้มเว้ยพี่ยังไม่ได้อ่านหรอกบอลมันรายละเอียดเออเว้ย มันไปสืบหาข้อมูลว่าตัวไหนเก่งเว้ย
โดนตีบ่อย
อ๋อไม่ต้องสืบใช่ป่ะเอาแบบกูโดนมาแต่งี้เดี๋ยวแค่นั้นก็โดนเพราะมึงก็โดนเหมือนกัน
โดนมา ตัวต่อไปครับตัวนี้ให้มา4ใบเลยสัตว์นินจาทามาฮากาเนะเม็ตสึเมื่ออยู่นี้เข้าสู่ช่อง van หรือ rear ใบการ์ดไม่เกิน1ใบบนสุดจากกองการ์ดคุณในสภาพคว่ำวงเล็บการ์ดที่ถูกใบในสภาพคว่ำจะสามารถดูได้แค่เจ้าของการ์ดเท่านั้น แล้วก็ skill ที่2 auto rear guard 1 per turn G break 1นะครับ counter blast 1ใน turn คุณเมื่อ unit ที่ถูกบงการโจมตีคุณสามารถจ่ายค่า cost ถ้าจ่ายเลือกการ์ดที่คว่ำอยู่ใน bind zone ของคุณ1ใบคุณสามารถนำการ์ดใบนั้นขึ้นมือได้ถ้านำขึ้นมือจนจบ turn unit นี้จะบวก 10,000 ตัวนี้ก็โดนบ่อยมากตัวนี้มันตีแรง
ให้4ใบ
พี่หมีเรานะครับ
นี่4ใบมาพระศิวะเอ้ยโอ้ไม่ได้เดี๋ยวโดนแบน
ท่าน
เดี๋ยวกูโดนแบนเล่นของสูงอีกแล้วกู
ตัวที่ชื่อว่ามังกรนินจา
เราไม่เอาศาสนามาแล้วเอามาต่อพลาดแล้ว
อุ ซุโรอินะครับ ตัวนี้ก็เป็น PG นะครับ skill แรก
ตัวเด่นหน้าเหมือนใครเนี่ยโอ้ดูอ่านคนชนเทพป่ะเล่ม10กำลังจะออกนะพี่ทำ pre-order ไว้แล้วนะครับ
อ๋อ โอเค skill
ใน Shopee นะทำ pre-order ไว้แล้ว
ใช่ครับ
เฮ้ยนี่คล้ายๆ เอาอีกแล้วไม่เลิกไม่เลิกเอามาต่อ
skill auto เลือกทิ้งการ์ดบนมือคือ1ใบเมื่อ unit นี้เข้าสู่ช่อง guardian จากบนมือคุณสามารถจ่ายค่า cost ถ้าจ่ายเลือก unit คุณที่กำลังถูกโจมตี1ใบจนจบการต่อสู้ unit นั้นจะไม่ถูกฮิตก็สามารถใช้ได้ทั้ง van ทั้งการได้ทั้ง van ทั้ง rear เพราะบอกว่าเป็น unit skill ที่2บอกว่า auto drop zone เลือกมังกรนินจาอุซุโรอิใบอื่นจาก drop zone คุณ1ใบนำไปใต้กองการ์ดคุณใน turn คุณเมื่อ unit ที่กำลังถูกบงการอยู่โจมตี hit vanguard สำเร็จคุณสามารถจ่ายค่า cost ถ้าจ่ายนำการ์ดใบนี้กลับขึ้นมือคุณ ก็เป็น PG ที่กลับขึ้นมือได้
เอามาวนนี่เองโอ้โหเป็นไงความคุ้มเป็นไงระดับ
จัดว่าใช้ได้เลยนะครับ
เกิน3 ดาวไป4 ดาวได้ไหม
แล้วก็เท่านั้นยังไม่พอนะครับ
มีอะไรอีก
บล็อกนี้ ฮิลนะครับจะให้มา2ใบ
ฮิวภาคไหน
ฮิ ลภาค G อันนี้เป็นฮิลที่สามารถคืน cost ได้คืนได้ทั้งหงาย dam แล้วก็ soul charge
อ๋อเหรอ
ตัวนี้เป็นฮิล
แล้วมีอะไรอีก
แล้วก็ให้ฮิล แบบภาค V
คือพลังบวก
พลังบวก10,000แล้วก็
เช็คมาเช็คได้พลังบวก10,000
เช็คได้พลัง10,000นะครับ
แล้วก็เอามากาดชิวได้
แล้วก็ชิล 20,000
ไหนตรงนี้ตรงนี้
แวบ ให้มาอย่างละ2ใบ
นี่นะครับชุดนี้นะครับเข้าไป Shopee Lazada ได้นะครับพี่มีแล้วหรือที่เพจพี่ก็ได้ เข้าไป search ในร้านพี่ Shopee หรือ Lazada ก็ได้ search ว่าอะไรดีนี่เห็นตัวนี้ครับตัว C
CD 3
เฮ้ย ไม่โฟกัส
ท่านั้นนะแนว
ตัว C พิมพ์แค่ CD36 แค่นี้ขึ้นละ
ครับ
มันจะขึ้นมา 36 37 คู่กันแล้วให้เราเลือก
อ่า
เอาละครับ วันนี้เราก็ลาไปเดี๋ยวต่อไปเลยอีกชั่วโมงประมาณ1ชั่วโมง พี่จะลง CD 37 ของ Great Nature นะครับ ชุดนี้
นิ่งลองนิ่งลอง
ไม่เกี่ยวเอาไปก่อน เดี๋ยวค่อยมาคลิปต่อไป ไปแล้วครับ บ๊ายบาย